ออกแดง
ไอ้ก๊อตมันใส่กางเกงแดงอะ
อ๋อโอเค
สีแดงสีนำโชคอ่ะเขียวแดง
เลดี้
ตันว่ะ
Popularity
อย่าพยายามจะตกรอบแรกนะเพื่อนไม่เอานะ <laughs> ตกรอบแรก้ไม่เอานะ
ไอ
เฮ้ย
คน
เล่นครั้งแรก ขออย่ามีใครมาดึงหลังพอแล้ว
คน เอ้ยมันเล่นไงอะกูยังไม่รู้ว่าเล่นไงเลย
โอ้โห balance balance อีกแล้ว
แค่เห็นพี่เขาเล่นก็ไอ้นี่แล้ว
balance มันยาก
กูไม่เคยดู กูไม่เคยดูใครเล่นเลยกูแค่เห็นข่าวเฉยๆ
จำได้กระโดดแล้ว control พุ่ง
control พุ่งใช่ไหมแล้วก็โดดจับไงวะ ที่มึงบอก
อะ
เอ้ยอยู่ไหนกัน อะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังกูอะ
warm up อยู่ตรงกลาง
ไออยู่หน้าเลย
เอ้ย
ไปเนี่ยตัวแรกเลย
ไปแล้ว
balance เลย balance
โอ้ยโอ้ย balance พัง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 สุดๆพังสุดๆ balance พังสุดๆ
balance ไอ้ขึ้นไม่ขึ้น
balance
โคตรเกิน
balance balance กูอยู่ไหนเนี่ย
แน่กว่ากาย
เอ้ยกูกลับมาเกิดอะ
balance อยู่ไหนเนี่ยมึงดูแม่งตั้ง90องศาแล้ว
กูสิ
เฮ้ย
แล้วกูจะไปยังไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยนี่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 
เฮ้ย ช่วยด้วย
ปุ๊บนี่
ช่วยด้วย
กูมา phase 2แล้ว
กูยังอยู่ที่เกิดเลย
โอ้ยลื่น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 โอ้ยโอ้ยโดนดันโดนดัน อึ๊บว้า
อะไร
ใครเขาดันอะไรใครเขา แล้วฝั่งนี้ไปไม่ได้เนี่ย
เอา หายไปไหนก็หมดวะ
เฮ้ย checkpoint อะ
ทำไมกูอยู่ข้างหน้าคนนี้
เอ้ยกูอยู่ฝั่งนี้กูเห็นไอ้กายแล้ว
แล้วกูรู้กูอยู่ที่โหลแล้วเนี่ย
checkpoint แรก
อึ๊บ
เอ้ยกู
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่ไปฝั่งนู้นนะ เออ ยังไม่ตายเออ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ย ไม่ขึ้นน่ะ อ๋อขึ้นฝั่งนี้ก็ได้วะ
ปึ๊บโอเค
ไอ้ยายโอ้ยมันเกือบ
checkpoint สอง
ฝั่งนี้ก็ได้วะ
เฮ้ย
เออได้แล้ว
โอ้ balance balance ลองหาความ balance
เอาเป็น เอาเป็นแชร์กันยัง เอาเป็นแชร์กันยังอ่ะ
ยัง
โอ้ยโอ้ยเฉียตก
เขาเข้าไปรอแล้วกัน
เฮ้ยไปได้อยู่
ป้อนคนไหนวะ
ก้าวอย่าเพิ่งทางอย่าเพิ่งทางป้ากูอยู่ไหน
เฮ้ยเขาเข้าเส้นชัยแล้วเหรอ
เอากูเห็นเส้นชัยแล้ว
แล้วผมคิดผมตกอยู่ไอ้นี่เห็นเพราะผมตกเอาแต่ผมไปอยู่ที่ตองเฉยเลย
ปึ๊บโอเค
เฮ้ยตอนที่สองอ่ะกูไม่ได้ละกูจะ
เฮ้ย บ้าน่ะก็เข้าเส้นชัย
น้อยหนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยไอ้ซิม
เห็นเส้นชัยแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าไม่ไกล
แต่ว่าไอ้มอนหาก่อน
ไม่ไกลเกินเอื้อมวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
เฮ้ย15 คนแล้วนะ17 คนแล้วเหลือนิดเดียว
เฮ้ยเข้าเส้นชัยป่ะ
ย่อ ต่อแล้ว
เออโอเครอดหมด
ฮึบ โอเค
คืออะไร
วิ่งเอาตัวรอด
พยายามอย่าไปอยู่เลย
อย่าเบียด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียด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 
อย่าเบียดกู อย่าเบียดกู
เมื่อกี้กูเห็นคนกระเด็นออกไปแล้ว ปึ๊บโอเคโอเค
โอ๊ยโอ๊ยจริง
เฮ้ย
ใครเขาเบียดกันนะอู้อู้อู้
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงละ
ผมไม่ได้ยิน
หลบหลบ
เฮ้ยลูกบอล เฮ้ยกระโดดหลบลูกบอล
ปึ๊บ
ยังลบ
ดิจิตอล
หูยังลบเอ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อย่าเออกูแม่งเกือบตกยังลบแม่งชน
ปึ๊บ
กูรู้นะชน
ปึ๊บ
ลง
เอาโอ๊ยชวนมัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจ
ชวน โอ๊ยโอ๊ย
อีกนิดเดียวเอง
เฮ้ยโอ้โหขึ้นไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้แค่เนี่ย
หยุด ชดตกมาแต่
อยู่คาราเจเนล
ชอบตมาเตะ
ไอ้สัก เฮ้ยบอกยังไงอะ
วิ่ง ฮึบฮึบโอ้ยโอเคกูรอดมาแล้ว
อ้าว อ้าวไม่ผ่าน
เอาแล้ว เอาว่ะ
คืออะไร
โอ้ slow ขั้นสุด slow ขั้นสุด
เอาก
โอู้ ย
ตายเพื่อน
ฮึบ
โอ้โหไม่สโลอันนี้ไม่สโลอันนี้ลื่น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 
เพื่อนกูตาย
ไอ้อย่าทุบอย่าทุบผม
เอาตายแล้วไกล
ตายไม่เกิดด้วย
โอ้ ตรงน้ำก็
เฮ้ย
เสียใจ
คือโอเวอร์เลยครับ
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
ก็
จริง
ไอมอนอยู่ไหนวะ
ไอ้ไก่ตกรอบแล้ว
น้ำโอเวอร์
ไอ้ก๊อตวิ่งก๊อตโอ้ยก๊อต
อ่ะ
เอ้า
ไอ้ก๊อตตกรอบเหรอ
ก๊อตยังก๊อตยังก๊อตเฮ้ยก๊อตหนืดก๊อตหนืด
อะไรกัน
โอ้ย
ก๊อตไป ก๊อตไปแล้ว
ไปแล้วก็
ลื่น
เออคุณม่อนล่ะดูคุณม่อนก่อน
ก๊อตมึงเล่นเก่งจังวะ
ไอ้มอนมึงตัวอะไรนะ
หมาป่าหมาป่าถ้าเป็นเพื่อนมันจะมีลูกศรชี้อ่ะสามเหลี่ยมอยู่บนหัว
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
ไม่เห็นว่ะ
เออไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันอย่า
อ๋อจำแล้วไอ้ชุดลายเขียวดำเนี่ย
เขียวดำอ่ะ
เขียวดำเขียวแดงวะ
เยยเยย
ไอ้มอนมึง
อะไรมันยืนหนืดปะ
ไอ้ที่มึงวิ่งหลบมอนจะผ่านละไอ้ที่มึงวิ่งหลบกูตก
มาแล้ว มาแล้ว ดิจิตอล ดิจิตอลนี่
โห
เรียบร้อย
ผ่าน
ร้อย กูไม่ผ่านเลยกูไปแล้วกูร่วงแน่เลย
ไปกูว่าล่วง
กูอยู่ข้างบนนะเห็นไหม
เออ
เออ
ถ้าตายมันจะโหดไป
ไม่รู้ผมไม่อยาก
ตกน้ำแบบวิทยาศาสตร์เลยโดนปฏิเสธ
วิ่ง
ใครมัน อยู่ข้างหน้ากูดึงแม่งดีไหมเนี่ย
ดึง
มาละเอ้ยใครเตะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้ไม่นึกว่านะ
อ๋อไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำมันเป็นแค่ผงมันเป็น
อ๋อไม่ใช่แล้ว
ตกใจหมด
แค่สารลื่นๆเหนียวเหนียว
อ๋อ
โอ้ย
ใจนุช
ตัน เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าดัน
เรือหมุน
นี่แทรกแทรกแทรกตัวเข้าไปตามหลืบ
แทรกด้วยแทรกด้วย
แตกด้วยแตกด้วยโอ้โหมันแตกกันเยอะจังวะ
แทรกแทรก โอ้พัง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 โอ้โห
เฮ้ยเข้าด้วยเข้าด้วยอย่าเพิ่งปิด โอ้โห
ว้า
กูไปด้วย
เฮ้ยกระโดด
ลบลบ
เอ้ยหัวแตก
รอด
เฮ้ยเราไปโดนแมทริก
ไม่ลง ผมยังไม่ลงอ่ะ
วิ่ง
ไข่หมาป่า
ไปไหนดึงมานี่มานี่
เฮ้ยที่สอง
ดึงดึงดึง
เพราะว่าเข้าได้ว่ะ
ดึงดึง เฮ้ยอะไรลูก
ไปแล้ว
รอดลงแล้วรอดลงแล้ว
โอ้ยเข้าได้
ก็อยู่ไหนอะ
กูจะดึงมัน
ไม่
ไอ้ฝังกู
ไอ้ก๊อตอยู่ไหน
ไอ้ฝังกูจะดึงมัน
วิ่งเฮ้ยเฮ้ย
เอาป่ะ
ทางนี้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 
เฮ้ย เฮ
เฮ้ย้
ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ไม่บอกใครแล้วเฮ้
<laughs> เปลี่ยนก่อน
ยอย่าดึงกูอย่าดึงแขนกู
อึ๊บโอเคตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ทำไมลูกมันหมุนนะ
รอ อึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะดึงทำไมล่ะเฮ้ยต่างคนต่างเล่นไปสิวะ
ไอ้วิ่ง เดี๋ยวกูวิ่งไปกู
เอาดันอีกเอา
เฮ้ย เดี๋ยวโตเดี๋ยวโต
เดี๋ยว เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
ตาย
ทำไมสีฟ้าคนมาเยอะเลยวะ
เฮ้ยอย่าปัน
วันนี้ก่อนดีกว่าวันนี้เรา
ผมไปแล้วที่สองอีกสามคนใครก็ได้ตกไปทีที่ไม่กู
<laughs> ใครก็ได้ตกไปอีก3คนทีจุดความทรมานนี้ที
อีสเอ้ยเกือบลง
เอ้ยสีเหลืองแม่งเร็วอ่ะสีเหลืองแม่งเร็วรู้สึกได้
เออตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัย
คนเดียวเอง
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าก่อนสู
สีฟ้าได้ปลอดภัยสุด
ไม่ใช่
เฮ้ยเออ
เอา เย้
รู้ไม่ใช่พวกเรา รอด
โอเคกระโดด
อ๋อกระโดดหลบ
กระโดด
จำ
อันนี้ก็ห้ามตกเอา
หลบแทงหมุน
ตกตาย
โอ้โห
อยู่
ทรมานอีกแล้วเหรอเนี่ย
ผมเด็ก
เมื่อกี้หมุนด้านข้างนี่หมุนด้านบน
อะไรที่ survival ดิทรมานมาก โอ้โหมีทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
เอา 9 คนเลย เอา9 คนเลย
ไอ้ชนกูแล้วกูจะ
อีส
9 คน
ดึงแม่งให้ร่วงเลย
เราต้องรอดให้ได้ต้องมี9คนที่ตาย ปึ๊บจิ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 ๊บ
โอ๊ยหัวแตกหัวแตก
เอานี่มาได้กายดีกว่ากาย กายโอ้ย
อีส เฮ้ยทำไง
โอ้ย ไอ้ก็หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
โอ้ยเขา
เอ้ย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 
อีส
กูไปกูหลีกเลี่ยงผู้คนก่อนเดี๋ยวพวกนี้อันตรายจะดึงกูจะไปพวกเดียวกัน
ใครไอ้สีต้องเหลืองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ
เฮ้ย เฮ้ยกูรอดกูรอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดึงโดนดึงโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวแตกหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเป็นกูวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีคนตกมีคนตก
อะไรเนี่ย กูเอง
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ก็ตก
ไม่รู้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ก็แตก
ไอ้
อึ๊บ
มึงม่อนดึงกูแล้วกูไปคาอยู่ไม้สีเขียวอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะอุ้ยตัวกระเด็นเลย
แล้วแม่งกินได้แม่งปัด
อึ๊บ
กระเด็นเลย
กระโดดกระโดด
เดี๋ยว
จริงๆเราอยู่กับที่เฉยๆก็ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ตัวกระเด็น ไม่ได้มันจะมีช่วงที่ว่า
เฮ้ยอีกคนเดียวอีกคนเดียว
มันจะมีจังหวะหนึ่งไว้ที่มันจะตีคู่กันมา
เราอยู่กับที่อะได้ถ้าเกิดไม่มีใครดึง <chuckles> ไม่ไปแล้วแต่ฟ้าเขียว ล่องหน
อย่าง
เล่นยังไงวะเนี่ย
Jesus
รอกันบ้านรอกันบ้าน
ล็อกกันบ้าน ยืนตามเขาเหรอ
ไป
ใช่ใช่
โอเค
ทำไงอ่ะ
นี่มี up and down เรียบร้อย
ไป
คืออะไร
อันไหนคือแท่งจริงวะเนี่ย
ตาม
เฮ้ย เอา
ไปรีบไปรีบไปนั่นนั่นนั่น
นี่กันบ้านกันบ้าน ลอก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 เฮ้ยตก
เออรอ เฮ้ยมัน
เฮ้ยเอา
ลื่น
ไอ้เหี้ย
มันลื่นระวัง
ทางดีๆกูยังตกอีก นี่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 
ยังไง กูกล้า เฮ้ยเอา
ทำไมมอง
เอา
ด้านข้าง
ตก
ยูนิคอร์นไก่
เฮ้ยเขากระโดดอ่ะ
อึ๊บ
ไก่กระตักเลยวะ
ทางไหนวะไปทางไหนวะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ไม่รู้
นั่นนั่นนั่น
ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าผลักกูโอ๊ยได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นขึ้นเดินขึ้นดิเดินขึ้นดิ
ไม่เสี่ยง
แล้วไอ้พวกนี้ที่อะไรกันสามคนเนี่ย
เวลคัม เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทาง
เฮ้ยเออนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี้ทาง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 นี้ เฮ้ยอย่าพักอย่าพัก เอาที
เอ้า ใครก็ดึงพัสสุธาไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วอ่ะ
ไม่โคตรดิ่งอะเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยขวาวะ
คุณกายยูบีฟ้าไอ้ยูอะไรวะยูนิคอร์นสีฟ้าใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้เดินได้เอาล่วงเอาแม่งผลักกู
นั่นนั่นไปทำไม
เฮ้ยเห็นแล้ว
มันผลักกู
เห็นทาง
เออกระโดดกันเอาแล้วใครก็พุ่ง
เฮ้ย
หลาว
ได้ปะ
โอเคผ่านกันหมด
เฮ้ย
เอาบอล
ไปด้วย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  yes
เอาผ่านแล้ว
ผ่าน
Jesus
เมื่อกี้ใครผลักกูกระเด็นเลย
วิ่งเรื่อยๆอย่าพุ่งอย่ากระโดดพุ่งนะเพราะว่า คุณแตะแป๊บเดียวมันก็จะหายไปเลย
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเค
อย่าโดดอย่าโดดวิ่งแนะนำวิ่ง
อ้ายล่วง ไอ้เหี้ยล่วงไปแล้วชั้น3
<chuckles> ผมกำลังจับตาดูคุณกายอยู่ครับ
นี่ไอ้สูตรไมค์ครับวิ่งของเนี่ยนะ
ปึ๊บ
วิ่งเขา
เฮ้ยทำไมไม่มีคนมาลงไปเลยล่ะ
ปึ๊บ
เนี่ยลงไปแล้วเพื่อนเพื่อนลงไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยไอ้นี่แม่งเล่นกระโดด
ปึ๊บ
น้องระวังด้วยนะมันบางผมเห็นนะพี่เอก
โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วงต่ำโอ้ยล่วงล่วงเกือบหมด
ตัว ตัดหน้า
ล่วงทีล่วงเกือบหมด นี่เหยียบทีเหยียบสองช่องเป็นไงโคตรบูลลี่ <laughs> โคตรบูลลี่
ตอนนี้คุณกายอาจได้ก็ได้อาจเถอะกูบอกคุณกายอาจได้ตกลงไว้
<laughs> พวกนายทำให้ฉันต้องตกลงมาเพราะฉะนั้นฉันจะเหยียบช่องละสองอัน
<laughs>
อย่างไร
<laughs> เหยียบสองอันเลยนี่ใช้หมดใช้หมดเลย
มีคนไล่กายเมื่อกี้เต็มเลย
โอ้ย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 
กดไล่ล่า
ที่น้อยที่น้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัดตก
เอา
ไอ้กายอะ
เหยียบ
เอาเมื่อกี้ กูกระโดดกระแทกหน้าใครอะ
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยไม่มีที่แล้วอะ
กาย
ข้างล่างไม่มีที่เลยอะ
จีส
โอ้ด้วยไทเทท็อปข้างล่างเนี่ยมันวิ่ง <chuckles> วิ่งถอนที่กันหมดแล้ว
<laughs> ข้างบนตกลงมานะคือตายกูบอกตาย
เฮ้ยล่วง
ตาย
ไม่รอด
อีกคนเดียวตายหน่อยอีกคนเดียว
กายไม่รอดแล้ว
เออ
อีกคนเดียวตายหน่อย
ไทเทท็อป
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยชนะ
ไทเทท็อปแม่งพลาดเอง มันได้แชมป์เหรอ
แชมป์วันนี้แชมป์จริง
มันแช่มอ่ะมันแช่ม
ไอ้นี่
เค
ที่เจมอนเหรอ เอได้หนึ่งมงกุฎ
อ้าว
อ้าวไม่ไปไหน
ชนะชนะชนะ โอเค
เออก็
ไปเราไอ้มอนไปล้างจานใจเรามาเอาสักมงกัน
โอ้ ย แชมป์โอ้ที่หนึ่ง number one
<chuckles> ผมไม่เวล2ก็ดี อ่าน1 คะแนน
number one
เฮ้ย ได้สีชมพูมาด้วย เฮ้ย
ได้อะไรมาได้ตังค์มา
ได้ skin แล้วก็ตังค์เยอะแยะเลย
สีฟ้า
จีสุด
ผมจะซื้อเดี๋ยวผมซื้อ